วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการเรียนรวม โรงเรียนลานทรายพิทยาคม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนลานทรายพิทยาคม ตั้งอยู่ที่ หมู่ สิบสอง บ้านหนองไผ่ ตำบลบะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์ทศพร สมพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววงเดือนชินวงศ์ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สามสิบสี่ คน จำนวนนักเรียน นักเรียนทั้งหมด สามร้อยหกสิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนพิการเรียนรวมทั้งหมด สิบสาม คน ผู้พัฒนา Best Practice นางบุญยืนสุขสำโรง ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครู ชำนาญการพิเศษ นางสาวชุติมาเสาทอง ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครู ชำนาญการพิเศษ นางราตรีจันทอง ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบ การจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย การจัดการศึกษาสำหรับบุคคลซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ สังคม การสื่อสารและการเรียนรู้ หรือมีร่างกายพิการ หรือทุพพลภาพ หรือบุคคลซึ่งไม่สามารถพึ่งตนเองได้ หรือไม่มีผู้ดูแล หรือด้อยโอกาส
Practice
ต้องจัดให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิ
ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน
และโอกาสได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษ
สำหรับนักเรียนพิการเรียนรวม โรงเรียนลานทรายพิทยาคม
การศึกษาสำหรับคนพิการในวรรคสอง
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ให้จัดตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการ
โรงเรียนลานทรายพิทยาคม ตั้งอยู่ที่
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
หมู่สิบสอง
และให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิได้รับสิ่งอำนวยความสะดวก
บ้านหนองไผ่ ตำบลบะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์
สื่อ
ผู้อำนวยการโรงเรียน
บริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา
ดอกเตอร์ทศพร สมพัน
ตามหลักเกณฑ์และวิธีที่กำหนดในกฎกระทรวง
รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววงเดือนชินวงศ์
การจัดการศึกษาสำหรับบุคคล
จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ซึ่งมีความพิเศษ ต้องจัดด้วยรูปแบบที่เหมาะสม
ทั้งหมดสามสิบสี่คน
โดยคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้น
จำนวนนักเรียน นักเรียนทั้งหมด สามร้อยหกสิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนพิการเรียนรวมทั้งหมด
เด็กสามารถเลือกโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนเลือกรับเด็ก
สิบสามคน ผู้พัฒนา Best Practice
และเด็กทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะเรียนร่วมกัน
นางบุญยืนสุขสำโรง
โดยทางโรงเรียนและครู
ตำแหน่งครู วิทยฐานะ
จะต้องเป็นผู้ปรับสภาพแวดล้อมหลักสูตรเทคนิคการสอน
ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวชุติมาเสาทอง
สื่ออุปกรณ์
ตำแหน่งครู
การประเมินผล
วิทยฐานะ
วัตถุประสงค์เพื่อให้ครูและโรงเรียน
ครูชำนาญการพิเศษ นางราตรีคงทอง
สามารถจัดการเรียนการสอน
ตำแหน่ง
เพื่อสนองความต้องการของนักเรียนทุกคน และเฉพาะบุคคลได้ โรงเรียนลานทรายพิทยาคมได้เล็งเห็นถึง โรงเรียนลานทรายพิทยาคมได้เล็งเห็นถึงสิทธิและโอกาสในการรับการศึกษาเสมอกันทุกคน โดยคำนึงถึงศักยภาพความแตกต่างระหว่างบุคคล หรือความบกพร่องเฉพาะบุคคล ซึ่งทุกคนจะต้องได้รับสิทธินั้น โดยไม่เลือกปฏิบัติต่อบุคคลใดเป็นพิเศษ และการไม่แบ่งแยกความบกพร่องของเด็ก หรือคัดแยกเด็กที่ด้อยกว่าเด็กส่วนใหญ่ออก โดยทางโรงเรียนและครูจะต้องเป็นผู้ปรับสภาพแวดล้อม หลักสูตร เทคนิคการสอน สื่ออุปกรณ์ การประเมินผล วัตถุประสงค์ เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอน สนองความต้องการของนักเรียนทุกคน และนักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ตามความเหมาะสมกับความต้องการพิเศษของนักเรียน ทางโรงเรียนจึงได้ใช้รูปแบบการบริหารการศึกษาแบบเรียนรวม โดยใช้ลานทรายเทคนิคห้าใจ คือการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม ภายใต้เทคนิคห้าใจ คือ ใส่ใจ ประสานใจ ให้กำลังใจ ได้ใจ และดูแลรักษาใจ วัตถุประสงค์และเป้าหมาย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและเกิดทักษะในการดำเนินชีวิต สอง เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนกลุ่มพิเศษตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน สาม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้ค้นคว้า พัฒนาตามความต้องการและศักยภาพของตนเอง เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนพิการเรียนรวมได้รับการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพตามความถนัดและความสามารถของตนเอง สอง ครูมีสื่อการสอนที่หลากหลาย สามารถใช้ในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนพิการเรียนรวม สาม ครูมีแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลและแผนการสอนเฉพาะบุคคล โดยใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยนำกระบวนการ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นวงจรบริหารงานที่มีคุณภาพประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอน Plan Do Check Act เป็นกระบวนการที่ใช้ปรับปรุงการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นคือ เป็นกระบวนการที่ทำซ้ำได้เรื่อยๆ จนกลายเป็นวงจรวนลูป สามารถเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง โดยเราดำเนินการตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ Plan คือการวางแผนเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน คัดกรองนักเรียนโดยผู้รับผิดชอบตามประกาศคณะกรรมการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยใช้แบบคัดกรองเด็กพิเศษ เก้า ประเภท ประชุมครูเพื่อหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ประชุมผู้ปกครองเพื่อหาแนวทางร่วมในการจัดการเรียนการสอน แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ประเมินทางเลือกเพื่อเลือกสิ่งที่เป็นไปได้สูงสุด เปลี่ยนแปลงแผนสู่การปฏิบัติ ดู คือการปฏิบัติตามแผน การจัดการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วม โดยใช้ลานทรายเทคนิค ห้าใจ คือ การจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม ภายใต้เทคนิค ห้าใจ มีกระบวนการการดำเนินการจัดการเรียนการสอนดังนี้ L Learning การศึกษา เรียนรู้ ถึงสภาพปัญหาปัจจุบัน หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล สอง จัดทำข้อมูลเรียนรายบุคคล สาม จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ร่วมกับครูพิการเรียนรวม ตามองค์ประกอบครบตามที่ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจัดแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กำหนดและสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษ เหมาะสมกับระดับความสามารถปัจจุบันของผู้เรียน และปัจจุบัน เอ Assignment กำหนดผู้รับผิดชอบตามกิจกรรม เพื่อบรรลุสู่เป้าหมาย หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการจัดการเรียนการสอนนักเรียนพิการเรียนรวม เอ็น Network เครือข่ายการพัฒนากลยุทธ์สู่การปฏิบัติเพื่อความสำเร็จ หนึ่ง สถานศึกษาสงเคราะห์การศึกษาพิเศษ ขอรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา สอง โรงเรียนเครือข่าย สาม เครือข่ายผู้ปกครอง สี่ ชุมนุมเพื่อนนักเรียนที่ปรึกษา เอส เอ ไอ Student Activity Improvement การประเมินผู้เรียนจากกิจกรรม เพื่อประเมินความสำเร็จนำไปสู่การปรับปรุง แก้ไข หรือส่งต่อ หนึ่ง กำหนดเครื่องมือในการวัดและประเมินผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลายตามความเหมาะสมของเฉพาะบุคคล สอง มีการบันทึกผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อนำไปพัฒนาผู้เรียนและปรับปรุงแผนการจัดการเรียนการสอน สาม อำนวยความสะดวกด้านการวัดและประเมินผล และสอดคล้องกับผู้เรียนเฉพาะบุคคล ตามที่กำหนดไว้ใน ไอ ไอ พี สี่ มีการให้ข้อมูลย้อนกลับเกี่ยวกับผลการเรียน ความก้าวหน้า จุดเด่น จุดที่ต้องปรับปรุง และใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินผลการเรียน ซึ่งการจัดกิจกรรมจัดการเรียนการสอน ลานทรายห้าใจ ที่กล่าวมาข้างต้น เราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้เทคนิคห้าใจ ซึ่งประกอบด้วย ใจที่หนึ่ง ใส่ใจ คือครูทุกคนมีความสนใจ เป็นห่วง ถามไถ่กัน ติดตามสม่ำเสมอ ใจที่สอง ประสานใจ คือ สร้างความรัก ป้องกันความเสี่ยง ด้วยความเข้มแข็ง ใจที่สาม ให้กำลังใจ คือ ดูแลนักเรียนในเชิงบวก เสริมสร้างจุดเด่นของนักเรียน ประคับประคองให้ผ่านอุปสรรค ใจที่สี่ ได้ใจ คือ ครูรักเด็ก เด็กรักครู ครอบครัวผูกพัน ผู้ปกครองร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ ใจที่ห้า ดูแลรักษาใจ คือ รักษาความสัมพันธ์อันดีอย่างต่อเนื่อง มีเครือข่ายความร่วมมือพี่ดูแลน้อง เช็ค คือการตรวจสอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายในและภายนอกห้องเรียน แอค คือการปรับปรุงการดำเนินการ เป็นการปรับปรุงเครื่องมือตามกฎกระทรวงและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก นำผลการประเมินมาวิเคราะห์หาจุดเด่น จุดที่ต้องปรับปรุง พัฒนามาวางแผน และพัฒนาแผนการจัดเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี โดยการปรับปรุงแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี ที่ได้ปรับปรุงพัฒนาให้เหมาะสมแก่ผู้เรียนเฉพาะบุคคลมากขึ้น กลุ่มเป้าหมายในการนำ บี พี ไปใช้ นักเรียนทั้งหมดจำนวน สิบสาม คน มีปัญหาทางการเรียนรู้จำนวน สิบสอง คน มีปัญหาทางร่างกายจำนวน หนึ่ง คน ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลสำเร็จเชิงปริมาณ ประชากรกลุ่มผู้เรียน คือ นักเรียนโรงเรียนลานทรายพิทยาคม จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ได้รับการคัดกรองครบทุกคน และได้รับการจัดกลุ่มเพื่อการศึกษาอย่างเหมาะสม กลุ่มเป้าหมาย คือ นักเรียนที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ พิการจำนวน สิบสาม คน ได้รับการจัดการเรียนร่วมตามแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี อย่างมีประสิทธิภาพร้อยละ เก้าสิบห้า ผลสำเร็จเชิงปริมาณ ประชากรกลุ่มผู้ปฏิบัติงาน คือ ครูโรงเรียนลานทรายพิทยาคม จำนวน ยี่สิบหก คน รับแนวทางของกระบวนการจัดการเรียนการสอนตามแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี และนำแนวทางไปใช้จนเกิดความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในภาระงานทุกคน กลุ่มเป้าหมาย คือคณะทำงานจัดการเรียนรวม รวม ยี่สิบหก คน สามารถจัดกระบวนการจัดการเรียนการสอนตามแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี และจัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี ครบถ้วน ได้รับแนวทางจนสามารถนำกระบวนการจัดการเรียนรวมให้ได้ประสิทธิภาพ ผลสำเร็จเชิงคุณภาพ ประชากรกลุ่มผู้เรียน คือนักเรียนโรงเรียนลานทรายพิทยาคม ได้รับการคัดกรองอย่างมีคุณภาพ ด้วยวิธีที่เหมาะสม และได้รับการจัดการศึกษาตามความเหมาะสม และระดับความสามารถของแต่ละบุคคล กลุ่มเป้าหมาย คือนักเรียนที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ พิการได้รับการดูแลช่วยเหลือ และส่งเสริมอย่างมีคุณภาพ มีทักษะการอ่าน การเขียน และการคำนวณได้ดีขึ้น ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และสามารถผ่านได้เข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรม นักเรียนในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ครั้งที่ หกสิบแปด และ หกสิบเก้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองอย่างต่อเนื่อง ผลสำเร็จเชิงคุณภาพ ประชากรกลุ่มผู้ปฏิบัติงาน คือครูโรงเรียนลานทรายพิทยาคม ได้รับแนวทางเพื่อพัฒนาจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมและระดับความสามารถสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ พิการ กลุ่มเป้าหมาย คือ คณะทำงานจัดการเรียนร่วม ได้รับแนวทางเพื่อสามารถบริหารจัดการเรียนร่วมให้ได้ประสิทธิภาพ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ครูได้รับความรู้และกระบวนการจัดการศึกษาเรียนรวม จึงให้ความร่วมมืออย่างเต็มความสามารถ สอง ผู้ปกครองมีความรู้และเข้าใจในจุดประสงค์ของโรงเรียนต่อการพัฒนาบุตรหลานของตนตามศักยภาพ จึงให้ความร่วมมืออย่างดีและมีความพึงพอใจ สาม ผู้เรียนตระหนักและยอมรับในความพร้อมของตนเอง ยินดีปฏิบัติตามกระบวนการอย่างมีความสุข สี่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นความสำคัญและให้ความช่วยเหลือทั้งด้านวิทยากร การเรียนรู้ งบประมาณ เป็นต้น ประสบการณ์การเรียนรู้จากการนำไปใช้ หนึ่ง ทำให้โรงเรียนเกิดกระบวนการการจัดการเรียนการสอน แนวทางการบริการจัดการเพื่อการจัดการเรียนรู้และประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง สอง ทำให้ตระหนักถึงการดำเนินการจัดการว่าทุกสิ่งจะสำเร็จได้ต้องประกอบด้วยระบบที่ดี ผู้ปฏิบัติงานที่มีความมุ่งมั่น และกลุ่มสนับสนุนที่ต่อเนื่อง